ไทยเนี่ยทั้งกรุงเทพพัทยาภูเก็ต ได้รับนักท่องเที่ยวแบบมหาศาลเลยเนาะอย่างเช่นเห็นว่าดังก็คือกางเกงแมวเนาะจากสิมีกางเกงช้างยังสิมีกางเกงแมวดังขึ้นมาบ่ว่าจะเป็นวัดอรุณก็จะมีอันเขาเอิ้นว่า ไอติมอะนะกะแล่มกะแล่มเออกะแล่มกะแล่มวัดอรุณนี่ก็ดังนะ ฮัลโหลสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้พิมพ์เห็นข่าว สื่อดังจากอังกฤษเลยพี่น้องพิมพ์ได้อ่านมาเนาะ ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียนะที่ติด Top สิบ ประเทศที่เพิ่นเห็นข่าวว่าเป็นประเทศที่สวยงามแล้วก็มีสถานที่สวยงามสำหรับการเดินทาง ของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลือกที่จะมาเยี่ยมชมซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั่นเนาะพี่น้องติด Top สิบ หนึ่งเดียวในเอเชียเลยนะประเทศอื่นๆบ่ได้ติดเนาะซึ่งสื่อเพิ่นก็เลือกประเทศไทยติดเนาะใน Top สิบ ของโลกอ่ะเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็มีอย่างที่ดีสถานที่สวยงามหลายๆอย่างคือพิมพ์ได้นำเสนอต่างๆที่เกี่ยวกับคลิปที่ผ่านมาเนาะก็เป็นสถานที่สวยงามหลายแห่งเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสถานที่ ห้างสรรพสินค้าริมน้ำแล้วก็วัดวาอาราม สวยงามหลายที่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นต่างจังหวัดของไทยก็สวยงามแต่พิมพ์เสียดายพิมพ์บ่เคยได้ไปเนาะต่างจังหวัดอย่างเช่นภูเก็ตเชียงใหม่พิมพ์ยังบ่ทันได้ไปเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ติดอันดับใน Top สิบ ของโลกสื่ออังกฤษเพิ่นได้นำเสนอข่าวนั้น ของไทยก็ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยเนาะที่ติดหลายๆอันดับบ่ว่าจะเป็น นักข่าวที่เพิ่นเฮ็ดข่าวแล้วก็ติด อันดับ ของโลกหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเนาะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็อันดับหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยวผู้มาเยือนหลายที่สุดในโลกแล้วก็ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีอีหยังเกิดขึ้นอีกก็บ่แม่นแค่เฉพาะแค่กรุงเทพเท่านั้นที่รับนักท่องเที่ยวเนาะอย่างเช่น พัทยาเมืองที่ไกลๆกรุงเทพเนี่ยพัทยาก็ยังติดอันดับห้าของ เมืองอันดับห้าของโลกนะที่มีแบบว่ามีคนมาเยือนน่ะ พัทยาเนี่ยอันดับห้าแล้วก็สิมีภูเก็ตนำพี่น้องโอ้โหไทยเนี่ยทั้งกรุงเทพพัทยาภูเก็ต ได้รับนักท่องเที่ยวแบบมหาศาลเลยเนาะอย่างเช่นนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวจากจีนกลับมาแล้วนะพี่น้องรัสเซียจีนมาเลเซียเนี่ยกลับมาละ ก็จะเพิ่มหลายล้านคนและปีนี้ เพิ่มจากปีที่แล้วเอ่อปีที่แล้วน่าจะยี่สิบ เศร้ากว่าล้านนี่แหละเนาะเฮ้ยจะว่าไทยเปล่าเล่า <laughs> แล้วก็ตามตลาดนัดต่างๆในกรุงเทพเนี่ยบ่ว่าจะเป็นตลาดนัดจตุจักรมาเป็นตลาดนัดที่โด่งดังเลยตลาดนัด รถไฟ ศรีนครินทร์ตลาด จ๊อดแฟร์รัชดาแล้วก็อีกหลายๆสถานที่ เยาวราชส่วนกลางคืนเนาะยอดฮิตเกี่ยวกับเยาวราชเนี่ยก็จะเป็นอ่าไชน่าทาวน์เนี่ยที่เพิ่นรู้จักเนาะแล้วก็เดินทางสะดวกสบาย ด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีวัดมังกรนะพี่น้อง แล้วก็ตรุษจีนปีนี้ก็น่าจะจัดยิ่งใหญ่คือเก่าเลยพี่น้องถนนเยาวราชเนี่ยพิมพ์คิดว่าพิมพ์จะ ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ผ่านนะปีนี้พิมพ์ต้องไปแน่นอนนะช่วงเทศกาลตรุษจีน แล้ววันวาเลนไทน์เนี่ยพี่น้อง ปีนี้ นักท่องเที่ยวกันเลือกมาประเทศไทยคือเก่าพี่น้องเพิ่นเลือกปลายทางที่จะมาฮันนีมูนนะเป็นเมืองแห่งความรักเลยนะประเทศไทยเนี่ย สำหรับนักท่องเที่ยวบางประเทศเพิ่นก็เลือกที่จะมาประเทศไทยเนื่องจากว่า คือว่าแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ เพิ่นว่าผู้คนมีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใสสมกับเป็นเมืองเพิ่นว่า สยามเมืองยิ้มอ่ะแล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างๆนานาเนาะเพราะฉะนั้นคนที่มาเยือนเพิ่นก็อยาก กลับมาอีกเนาะสำหรับคนที่เคยมา ช่วงนี้ตั้งแต่เดือนตุลาเป็นช่วงที่ ไฮซีซั่นเนาะพี่น้องดังนั้นนักท่องเที่ยวก็ทะลักเข้ามาประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิในปลายทางเส้นทางหลักที่ว่านักท่องเที่ยว นิยมเข้ามานะพี่น้อง ก็จะเห็นว่าสนามบินเนี่ยแบบ แทบแตกเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นก็กระจายตัวกันออกไปต่างจังหวัดแน่เชียงใหม่ภูเก็ตก็แล้วแต่เนาะ อย่างเช่นพัทยานะคือหลายการเดินทางจากกรุงเทพไปพัทยาก็ สะดวกสบายเนื่องจากว่ามันบ่ไกลกันบ่ได้ใช้เวลาในการเดินทางด้วย รถนี่ก็ประมาณสองชั่วโมงนี่เลยพี่น้องแล้วก็มีทางรถไฟนำนะพิมยังบ่เคยได้ใส่รถไฟที่จะไปพัทยาบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะจอดอยู่สถานีใดนะภูตาหลวงหรืออิหยังนี่แหละ พิมจะลองไปนะสักมื้อเบิ่งว่าเป็นอะไรเนาะการนั่งรถไฟไปเที่ยวเนี่ย เพราะพิมเคยไปหัวหินกับพี่อุ๋ยแล้วพี่น้องสมัยตะกี้โดนเติบแล้วแล้วก็ไป กาญ เพราะฉะนั้นการเลือกเดินทางในประเทศไทยนี่มี ที่เที่ยวหลายบ่ว่าจะเป็นทะเลภูเขา แล้วก็ในเมืองห้างสรรพสินค้าก็จะเป็นห้างใหญ่ๆระดับโลกเลยพี่น้องสินค้าชั้นนำ แบรนด์ต่างๆเนาะก็ใกล้กับสถานีรถไฟอ่ะแล้วก็เดินทางทางเรือก็ได้ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ในยามค่ำคืนอ่ะโอ้สวรรค์ของนักท่องเที่ยวเลยแหละเป็นสถานที่ที่สวยงามประดับกับ แสงไฟอ่ะพี่น้องแสงไฟ ข้างอ่าเขาเรียกนะ ริมน้ำสองฝั่งอ่ะก็จะเห็นนะคอนโดเห็นโรงแรม ริมน้ำก็จะมีแสงไฟอย่างเช่นไอคอนสยามนั่นคืออันดับหนึ่งเลยพี่น้องที่นักท่องเที่ยวเลือกมาบ่ว่าจะเป็นช่วงเคาน์ดาวน์ช่วงเทศกาลต่างๆคือนักท่องเที่ยวเลือกที่จะมา ไอคอนสยามหลายนะพี่น้องคนแน่นแบบย่างบ่ย่างบ่ได้ <laughs> คือย่างบ่ได้เลยนะพี่น้องไอคอนสยามนั่นเป็นห้างริมน้ำฝั่งธนที่ สวยขนาดเลยสำหรับพิมพ์คือก็สวยนะพี่น้องพี่นี่ไปเห็นพิมพ์เห็นข่าวของไอคอนสยามเพิ่นลงเนาะเห็นว่าดราก้อนอย่างสักอย่างเนี่ยเพิ่นเมจิกดราก้อนที่เพิ่นจัดอ่า
โอ้งามขนาดเลย แต่เพื่อเขาสิเขาฟัง
อ่าตรง
เดี๋ยวสิไปเอ่อ
ตรงลานนะนะ พิมพ์เห็นในข่าวของ
สิไปถ่ายมอง
เฟซไอคอนบนลงเนาะเพราะพิมพ์ติดตามของไอคอนอยู่แล้วแต่พี่ยังบ่ทันได้มีโอกาสไป ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ้ามีโอกาส อยากชวนน้องไปนำเพิ่นการเดินทางสำหรับการท่องเที่ยวในไทยเนี่ยสะดวกสบายเพราะว่าจะเป็น รถสาธารณะแท็กซี่ตุกตุกมอเตอร์ไซค์ อ่าต่างๆบ่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ หลายเส้นหลายสายแล้วพี่น้อง
ไปหาซื้อมองเขาปิ้งปิ้งปิ้งย่าง อ๋อน่าจะมีดนตรีสดด้วยนะได้ยินเสียง โว้ สวยมาก
Our hearts beat to the city streets. We began To feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
คนไล่ คักพี่น้อง
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
มากันเป็นทัวร์เป็นทัวร์ น่าจะเบิ่งคือมาเลเซีย ฉันไม่นึกว่าคนจะมาวันนี้ <laughs> มึงที่พี่น้องยิ่งกว่าวันที่หนึ่งอะ
สำหรับคลิปนี้พิมพ์กะพามาเบิ่งอันดับที่ว่าเห็นว่าสื่อต่างชาติอันสื่อดังเลยนะ ที่จัดอันดับไทย ติดหนึ่งใน Top สิบ พิมพ์กะขอจบเพียงเท่านี้ก็นะพี่น้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยเฮาหลายๆเนาะบ๊ายบายสวัสดี